สวัสดีครับทุกคน
ย นี่
ก็นะครับพวกเราทีม EYE นะครับผม ก็จริงๆแล้วพวกเราทำเกี่ยวกับแพลตฟอร์ม
อันนี้เอาเลยเหรอ เอา
โอเคโอเคยัง
รีบไปสิงคโปร์ไงรีบโอเค
ลืมไปปกติกด
พร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะ
อ๋อ
โอเคโอเค
พร้อมครับพร้อมครับ
7 นาทีเริ่ม pitching ครับไปเลย
ครับสวัสดีครับพวกเราทีม EYE นะครับ
อายครับ
ผมบัสครับ
ผมอาร์ตครับ
จริงๆ พวกเราอะทำเกี่ยวกับแพลตฟอร์ม as a Service นะครับ เป็นการจับ fraud detection แต่ว่าของเราจะเป็น post settlement นะครับ เป็นการทำหลังจากเกิดการเกิด fraud ของทาง ITMX แล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าคอนเซปต์ของผมเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวผมต้องกล่าวก่อนว่าตัว fraud เองนะครับ หรือการโกงครับ มีผู้เสียหายเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ที่แบบว่าสามารถverify ได้ว่าประมาณกี่คนอะไรประมาณนี้ครับ อยู่ที่ 540,000 นะครับ ส่วนเรื่อง มูลค่าความเสียหายอยู่ที่ 63,000 ล้านบาทนะครับผม แล้วก็มีการยังโทรหาเรื่อง report เกี่ยวกับ fraud อะไรพวกเนี้ยทาง call center อะไรพวกเนี้ยก็ยังมีอยู่อีก 50,000 กว่าสายนะครับผม เราต้องมาดูก่อนว่าความเสียหายที่เกิดมูลค่าเยอะที่สุดอะคือการหลอกลงทุนนะครับ แต่ที่เกิดขึ้นบ่อยๆเลยนะครับ ก็คือการหลอกซื้อสินค้า และใช่ครับ 42%เนี้ยผมเป็นหนึ่งในนั้น <laughs> ใช่ครับทุกคนผมโดนหลอกเมื่อ 3 เดือนที่แล้ว ในการซื้อขายสินค้าแล้วก็วันเนี้ยมันเป็นเวทีที่ผมอาจจะล้างแค้น แล้วก็เป็น passion ของผมมากที่ผมต้องการที่จะทำให้พวกมันได้รายได้น้อยลงนะครับ แล้วก็ป้องกันพวกมันนะครับผม ซึ่งขั้นตอนพวกเนี้ยครับ มันมีหลายอย่างมากเลย เราต้องเดินไปหาที่ตำรวจ แล้วตำรวจก็บอกว่าเออขอหลักฐานหน่อยโอ้ผมก็ต้องไปปริ้นอีกตอนคืนร้อยเวรก็ไม่อยู่อีกอะไรก็ไม่รู้อ่ะคือผมก็ต้องเตรียมเอกสารเสร็จปุ๊บอ่ะคุณต้องไปธนาคารต่อนะ ธนาคารบอกขอเอกสารอีก ซึ่งอะไรอ่ะ3-4 วันผมถอนเงินออกไปกินเที่ยวตอนไหนตอนไหนแล้วเป็นผมถ้าผมเป็นคนโกงอะนะใช่ ทีนี้ พอทีเนี้ยเรารู้แล้วในฝั่ง journey ของคนที่เขาโดนโกงเนอะลองไปดูในฝั่งของบัญชีม้ากันนะ ว่าบัญชีม้าหลักๆอ่ะมันมีม้าอะไรบ้างนะครับ ม้าดำเป็นม้าที่กปงอ่ะเขาต้องการที่จะระงับให้ไวที่สุด เพราะว่ามันมีความเสียหายค่อนข้างมากเกี่ยวกับเรื่องอาวุธยาเสพติดหรืออะไรพวกเนี้ยครับแล้วก็ม้าเทาผมน่าจะโดนม้าเนี้ยแหละมั้ง <laughs> อายัดต้องอายัด3วันถ้ามีการแจ้งความหรืออะไรเงี้ยก็จะอายัดเพิ่ม 7 วัน และอาจจะมีการ เป็นการโกงซ้ำซ้อนเนาะก็คือม้าหมุน ทุกคนก็ยังงงว่าม้าหมุนมันจะหมุนไปไหน <laughs> นะครับ แต่ว่าคือม้าพวกนี้อาจจะโดนลดโทษหรือว่าไม่โดนตรงนั้น ก็อาจจะมาโกงได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เป็นม้าหมุนนะครับ ส่วนม้าน้ำตาลคือ transaction ที่มันผิดปกติ คือปกติผมโอนทีละพันอยู่ๆผมโอน50,000ต้องสแกนหน้าอะไรเงี้ย ผมถามจริงเหอะมิจฉาชีพมันต้องโอน50,000สแกนหน้าป้าเป็นผมผมโอน10,000ดีกว่าใช่ไหมก็ไม่ต้องสแกน ซึ่งมันเป็น policy ที่แบบว่า broken มากจริง ๆ นะครับ <laughs> นะครับผมตัว Centralized CFR หรือว่าตัว Centralized Fraud ตัวเนี้ยครับก็จะเป็นของ ITMX เนาะเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังอีกว่าทำไมม้ามันก็จำกัด กำจัดไม่หมดสักที เพราะความยากของมันนะครับ มันไม่ได้การโอนหาเพื่อนผมใครผมเพื่อนผมโกงผมก็แจ้งจับได้สิ แต่บัญชีม้าคือเราไม่รู้ว่าใครใครคือบัญชีม้า แล้วบัญชีม้าแม่ง beyond กว่านั้นอีกคือ มันโอนไปหาอีกคนอีกคนอีกคน แล้วก็เอาไปฟอกในคริปโต e-wallet อะไรพวกเนี้ยครับทำให้ความเสียหายมันเยอะมากยิ่งขึ้น แล้วก็การตามตัวเนี่ยยากมากนะครับผม ด้วย solution ตัวนี้ครับ ความไวคือสิ่งที่พวกเรากำลังจะทำกันนะครับ ก็คือแพลตฟอร์ม as a Service Monitor เราจะ monitor ว่าตัว fraud ตัวเนี้ยมันอยู่วงม้าแถว 1 หรือม้าแถว 2 เราจะได้ตี scope และทำให้ตรงนั้นอะไวมากยิ่งขึ้นนะครับ เรื่อง Dynamic Transaction แล้วก็ Alert Message เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในตัว Workflow ของ Infra เป็นยังไงบ้างนะครับ คุณอาร์ตลุย
อันนี้ work
ยังไม่ขึ้นนะครับ
ในส่วนของ workflow นะครับ ก็เราจะได้ Data นะครับมาจากITMX ที่เรียกว่า CFR นะครับ เอามาต่อยอดนะครับผม โดยการ integrate เข้ากับตัวระบบของเรานะครับ เพื่อทำมาเป็น solution นะครับผม ซึ่ง solution เนี่ยครับก็จะมี data visualization นะครับ แล้วก็จะมีเป็น Open AI ครับผม
โอเคครับ ต่อไปก็เดี๋ยวเราไปดูตัว demo กันเนาะ พี่ๆ รบกวนเปิดวิดีโอด้วยนะครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นตัว IPOC นะครับที่เราได้ทำขึ้นมา ก็เดี๋ยวเริ่มที่ตัว transaction เลยครับ ซึ่ง Data ที่เราได้มาจากตัว ITMX นะครับผม ก็เราอาจจะนำมาต่อยอดโดยการที่เอามาทำเป็น visualization นะครับผมด้วย การนำเสนอเป็น Network Graph นะครับผม ซึ่งอันเนี้ยเรามาต่อยอดครับ ก็จะอยู่ที่เมนูทางด้านขวามือนะครับผม
โอเคครับ
โอเคครับ หลังจากเนี้ยอันเนี้ย data load อยู่นะครับผม ก็เราจะเห็นถึงการไหลของข้อมูลนะครับ ว่ามี incoming มาเท่าไหร่ มี outgoing เท่าไหร่นะครับผม ซึ่งอันเนี้ยเราก็จะใช้ weight ในการวัดนะครับผม ซึ่งตะกี้ที่ผมกดมานะครับมันเป็น weight ที่แบบว่ามี transaction เยอะมากเลย ก็คือเป็นสีแดงแล้วเป็นตัวการเลยนะครับ อย่างเงี้ยเราก็สามารถ scope down ลงมาหน่อย ลองแบบ กอง weight สัก 10,000ซิเราก็ได้เห็นถึง
สัก 10,000
incoming outgoing ออกไปนะครับผม แล้วเราก็จะมีอันนึงครับที่เป็นตัว alarm ตัว alert message นะครับผมก็ตัวนี้จะทำการส่งเมลไปหาคนที่มอนิเตอร์นะครับผมว่าตรงเนี้ยมี transaction แปลกๆเข้ามาแล้วนะครับผมเราก็จะอันนี้ก็คือเป็น data ที่ผม POC มานะครับเพื่อที่จะเห็นว่าเรา scope down ถึงขนาดไหน อันนี้ก็คือเรากำลังจะพยายาม diagnostic นะครับว่า ม้าตัวที่1เนี่ยมันกำลังโอนไปที่ม้าตัวไหนนะครับผม ก็เราจะเห็นถึงtransaction นะครับผม
ครับ
ครับ
ก็
อันนี้
เปลี่ยนเป็นสไลด์ได้เลยครับขอบคุณมากครับ
รบกวนนะครับเปลี่ยนสไลด์ได้เลยครับ
ตัว Benefit เองถ้าคนที่ใช้แพลตฟอร์ม
ขอบคุณครับ
as Service ตัวเนี้ยครับ มันจะช่วยลดในความสูญเสียตรงนั้นได้จาก100 ล้านเหลือ 10 ล้านจากพันล้านเหลือ100 ล้าน พวกเนี้ยครับ ผมมองว่ามันเป็นpotential สูงมากในการใช้งานตัวนี้ แล้วก็ทำให้มีความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นในการที่ผู้ใช้งานในส่วนของแพลตฟอร์มเนี้ยเขามีความที่แบบว่ามีโอกาสที่อยากจะได้กับเงินกลับสูง จริงๆอ่ะผมโดนโกงผมไม่ได้อยากจะต้องการจับคนนะ ผมต้องการแค่เงินคืน แค่นั้นเองครับ อันนี้คือ pain point หลักๆของผมเลย
โอเคครับ ส่วน business model ของเรานะครับ ขออภัยสไลด์ผิดนะครับ ก็คือเราจะมี main feature นะครับ อยู่ 2 อย่างก็คือ Open API กับ Platform as a Service นะครับ ซึ่ง client ของเรานะครับที่เป็น potential มากที่สุดก็จะมีเป็น non bank กับ bank นะครับผม ซึ่งเราจะเปิดให้เป็น pay as you go แล้วก็ monthly แล้วก็ annually นะครับผม
ครับผมตัว next phase step ต่อไปนะครับ เราจะเอา exit data ที่เอามาจาก ITMX หลังจากเรา monitor เสร็จแล้วเราอยากจะรู้ว่า anomaly detection เนี่ยไอตัวเส้นทางตัวเนี้ยเป็นม้าประเภทไหน เพื่อจะให้กปงหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะเข้ามาดูตรวจสอบตรงนี้ได้นะครับ ม้าดำคือม้าอันตรายมันก็จะมีพฤติกรรมของเขา ม้าเกี่ยวกับม้าน้ำม้าเทาม้าน้ำตาลก็จะมีพฤติกรรมของเขาเหมือนกัน เป็นไปได้ไหมถ้าสมมุติเราทำตัว anomaly detection ขึ้นมา detect ตรงนั้นนะครับ โอเค แล้วตัวนี้ก็อยากเป็นไอเดียถามพี่ๆกรรมการว่าเช็คก่อนโอนได้ไหมเกี่ยวกับเรื่องของ blacklist นะครับ โอเค ก็เราไม่สามารถคาดการณ์ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่เราลดความเสี่ยงที่เกิดขึ้นได้แล้วอยู่ร่วมกับมันนะครับ ก็พวกเราก็ทำ POC มาจริง ๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนในห้องนี้ได้ใช้ก็สแกน QR code ได้เลย เพราะว่าผมเพิ่งขึ้นกันเมื่อวานนะครับผม <laughs> พวกเราทีม EYE ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ทีม EYE นี่ครับ นี่คือรายการจากผู้เสียหายสู่ผู้ให้บริการนะครับ
ผมแ